หนังฮีโร่เรื่องใหม่จากโซนี่ครับที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ บอกตรงๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่คะแนนจากเว็บ Rotten Tomato เท่านั้น อันนี้เบาๆนะครับ ในบอร์ดต่างประเทศอย่าง Reddit เนี่ยบอกเลยว่าอ่านไปทีนี่แทบร้องไห้ครับ พวกพี่เขาเนี่ยไปเดือดมาจากไหนกันครับ บอกตรงๆว่าแทบไม่เคยเจอปรากฏการณ์ที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลย ตลอดชีวิตการดูหนังครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยมันแย่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมได้ดูมาแล้วด้วยตาของตัวเองครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Lenovo ครับที่เชิญเรามารับชมรอบสื่อนี้ด้วย นอกจากภาพยนตร์แล้วเนี่ยก็ยังมีโน้ตบุ๊กสวยๆมาโชว์อีกด้วยสำหรับผมแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กสวยจริงๆครับ อันนี้โน้ตบุ๊กจริงๆนะเนี่ยดีจริงไม่ติงนางครับ เดี๋ยวมีของที่น่าสนใจมาโชว์ท้ายคลิปด้วยครับโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปฟังรีวิวกันเลยครับ ชิบหายแล้ว ความรู้สึกแรกในใจของผมเลยก็คือชิบหายแล้วครับ ตลกตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าคำนี้เนี่ยมันผุดขึ้นมา สาเหตุที่คิดแบบนี้ก็เพราะว่าผมรู้สึก enjoy กับ Madame Web เรื่องนี้นะสิครับ ส่วนกระแสแบบนี้กูโดนด่าแน่นอนครับไม่ต้องสืบ เราเนี่ยดูอะไรพลาดไปหรือเปล่า หรือว่าสายตาเรามันไม่ดี เริ่มสงสัยในตัวเองครับบอกตรงๆเลย แต่ว่า Madame Web เนี่ยเป็นหนังที่ค่อนข้างเข้าใจง่าย ว่าทำไมคนดูถึงจะไม่ชอบครับ แล้วทำไมตัวผมเองถึงชอบล่ะ ทุกอย่างตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายครับ จริงๆ แล้วนี่เป็นเคสการรีวิวหนังที่ดีเลยนะ สิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร จุดตัดแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือความคาดหวัง ปัจจัยคลาสสิกที่สำคัญที่สุดนี้เลยแหละครับ นี่ไม่ใช่ความคาดหวังแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่แค่เรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนหรือว่ามันแค่ไหนนะครับ มันไปไกลกว่านั้น เชื่อว่าคนที่ดูตัวอย่างของหนังเรื่องนี้แล้วอยากจะดูเนี่ยก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันไปครับ ไม่ว่านี่จะเป็น spin-off จักรวาลเดียวกับสไปเดอร์แมนหรืออยากจะดูสามสาว spider woman โชว์ลีลาลวดลาย หรือแม้แต่อย่างน้อยที่สุด ก็อยากดูหนังฮีโร่ที่ดูกันมันๆใช่ไหมล่ะครับ แถมเรื่องนี้เนี่ยมีฮีโร่เยอะ น่าจะดูอลังการอยู่เหมือนกันนะ ใครเป็น1ใน 3 แบบนี้บ้างล่ะครับ ยกมือได้เลย ก็ไม่แปลกเลยนะครับ เรามาดูหนังฮีโร่ก็คาดหวังอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละ แม้แต่ตัว trailer เองก็โปรโมทไปในทิศทางนี้ครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดหลังจากที่ได้ดูตัวอย่างของมาดามเว็บ นั่นก็คือพลังของเธอครับ พลังในการมองเห็นอนาคตนี้มันน่าสนใจครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่ามันจะ present ออกมาในหนังได้อย่างไร สู้อย่างไร นี่คือความคาดหวังของผม ซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ ความคาดหวังนี้เนี่ยดูจะไม่ค่อยเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ผมบอกว่าน่าจะรู้สึกหลังจากดู trailer เลยใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งตัวหนังเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ 3 อันนั้น แต่มันตอบโจทย์สิ่งที่ผมคาดหวังไว้พอดีครับ มันทำได้อย่างดีเลยแหละ มาดามเว็บเปิดมาด้วยสไตล์เนิบช้าแบบหนังฮีโร่ยุคก่อนครับ ก่อนขนาดที่เป็นช่วงต้นปี 2000 เลยแหละครับ มันก็มีฉากที่ฉูดฉาดบ้าง แต่ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย ปูไปที่ตัวละครในด้านที่เป็นมนุษย์ แนวคิดการใช้ชีวิตของคาสซานดราเว็บซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันสำคัญครับถ้าไม่เข้าใจตัวละครคาสซานดรารวมไปถึงนิสัยใจคอแปลกๆบางอย่างของเธอเนี่ยเหตุการณ์หลังจากนั้นมันจะเต็มไปด้วยคำถามเลยแหละครับตัวหนังเองก็เล่าเรื่องนี้แบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ด้วยไม่ใช่เล่าไม่ดีนะครับแต่แนวทางการเล่ามันไม่ได้ทำออกมาตรงๆเป็นการทิ้งจิ๊กซอว์เอาไว้ให้เราปะติดปะต่อเองมันก็เลยง่ายมากๆที่จะมองข้ามไปครับหนังก็จะไปเรื่อยๆพอเข้าสู่ช่วงที่คาสซานดราได้พลังเนี่ยตรงนี้แหละครับมันเป็นจุดตัดสำคัญรูปแบบการนำเสนอพลังเห็นอนาคตนี้เนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็น่าจะเกลียดไปเลยครับจะอธิบายยังไงดีล่ะครับฉากที่จู่ๆตัวเอกเนี่ยเห็นนิมิตเครื่องบินลุกเป็นไฟแล้วก็ขัดขวางไม่ให้ทุกคนขึ้นไปได้ครับทำให้รอดชีวิต ก็ รอดแหละมั้ง <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นซีรีส์ Devil Hours ครับในพรามมากกว่าแต่ว่ายกตัวอย่างมาเนี่ยคนก็ไม่ค่อยได้ดูเอาเป็นว่าคาสซานดราเว็บเนี่ย จะเห็นอะไรคล้ายๆกับเดจาวูก็ได้ครับทีนี้เวลาเราได้ดูในหนังเนี่ยเราก็จะดูเหตุการณ์หนึ่งซ้ำกัน2รอบครับตรงจุดนี้แหละที่ผมว่ามีคนไม่ชอบเยอะทำไมเราต้องมาดูอะไรซ้ำๆกันแบบนี้ในหนังด้วยแม้ทั้ง2รอบเนี่ยจะมี detail ที่แตกต่างกันไปมันก็ยังเป็นเหตุการณ์ซ้ำเดิมอยู่ดีแต่อย่างที่บอกไปครับความคาดหวังของผมคือการได้ดูอะไรแบบนี้เพราะมันคือพลังของตัวละครนี้ครับการได้เห็นรูปแบบการใช้พลังของเธอการดีไซน์ฉากรวมไปถึงการถ่ายทอดความรู้สึกของเว็บครับเป็นเครือข่ายที่โยงใยออกมาได้ดูเป็นตัวละครที่มี potential น่าสนใจครับยิ่งเวลาผ่านไปเราก็ยิ่งเห็นพัฒนาการพลังของคาสซานดรามากขึ้นไปอีกยิ่งทำให้อยากรู้มากขึ้นไปอีกครับว่าตัวเธอในร่างสมบูรณ์นั้นจะเป็นแบบไหนกันแน่นี่แหละครับพลังของเธอที่เป็นทั้งจุดแข็งและก็จุดอ่อนถ้าคนสนใจเนี่ยก็จะมองว่าน่าสนใจแต่ถ้าไม่สนใจก็จะมองว่ามันน่าเบื่อสุดๆครับมันเป็นแกนกลางของเรื่องราวที่หลีกหนีไม่ได้ด้วยรวมไปถึงหนังก็จะก่อกับรูปแบบย้อนวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกส่วนครับรวมไปถึงฉากแอคชั่นด้วยนี่แหละครับประเด็นร้อนแรงแน่นอนเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผิดคาดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมเองตอนแรกคิดว่าฉากต่อสู้ในเรื่องนี้เนี่ยน่าจะน้อยหรือเปล่าแต่เขาจริงๆเนี่ยมันไม่น้อยนะครับมันไม่มีเลยครับแทบจะไม่มีการปะทะต่อสู้แบบถึงตัวนะครับผมพูดแบบนี้แล้วกันจะมีแค่ตัวร้ายเนี่ยไล่กระทืบเหล่ากีกีกับไคลแม็กซ์ช่วงท้ายนิดเดียวเท่านั้นครับแต่ทว่ารูปแบบของมันเนี่ยไม่ใช่นักสู้มาวัดพลังกันนะครับแต่เป็นอย่างอื่นผมเลยถือซะว่ามันไม่ใช่การต่อสู้จริงๆอันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าใครคาดหวังว่าจะเป็นหนังฮีโร่ปะทะกันมันไม่ใช่ครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าตัวหนังไม่มีซีนตื่นเต้นนะครับซีนในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันให้ feel หนังฆาตกรสุดโหดพลังเหนือมนุษย์มาไล่ฆ่าคนธรรมดาที่มองเห็นอนาคตมากกว่าเอ๊ะมันธรรมดาหรือเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละครับมันให้ feeling แบบนั้นเลยมันไม่ใช่หนังฮีโร่แอคชั่นอย่างที่ตัวอย่างแสดงให้เห็นครับต้องมีคนถามแน่ๆว่าในตัวอย่างเนี่ยมันมีแอคชั่นใช่ไหมพี่เนี่ยมีชัดๆปล่อยพลังกันตูมตาม ก็พูดไปจะ spoil ครับเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ก็แล้วกัน เห็นไหมครับ พลังของคาสซันดาเนี่ยไม่ได้มีผลแค่เนื้อเรื่อง แต่ยังลามมาถึงซีนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผมอยู่ในฝั่งที่ไม่มีปัญหาครับ จะเรียกว่ามันก็มีความสร้างสรรค์ในตัวเองอยู่ระดับหนึ่งครับ เป็นการใช้พลังของคาสซันดาที่โอเค แต่มันก็ดูรวบรัดชนิดที่ว่าตอนจบแล้วผมก็ยังงงอยู่เลยว่า เอ้า นี่จบแล้วเหรอ คือแค่นี้เลยเหรอทำไมมันถึงง่ายดายอะไรขนาดนี้ เพราะถ้าเกิดว่าจำได้นะครับ ผมเคยแซวเรื่องตอนจบของ Venom 2 ไปว่ามันง่าย อันนี้เนี่ยง่ายพอๆกันเลยครับ ง่ายกว่าด้วยซ้ำรู้สึกเสียดายนิดหน่อยครับ เพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยตัวหนังเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดตลอดทั้งเรื่อง แถม CG ในช่วงท้ายเนี่ยก็ค่อนข้างจะอดบ่นไม่ได้แล้วกันครับ จริงอยู่ครับว่าการออกแบบฉากที่เกี่ยวโยงกับพลังของคาสซันดานั้นทำให้การใช้ CG ต้องเล่นท่ายากมากขึ้นไปอีก แต่ว่ามันก็ยังออกมาดูไม่ดีเท่าที่ควรจะได้รับตามมาตรฐานครับ อันนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ต้องขอติจริง ๆ จังๆ ก็แล้วกัน เข้าใจว่ามันยากครับ แต่คนดูเนี่ยสัมผัสได้อยู่ดีครับ ขอวกไปที่ตัวสามสาวอย่างจูเลีย อัญญา และก็แมตตี้กันหน่อยแล้วกันครับ เราจะได้เห็นพวกเธอเนี่ยแบบมนุษย์ล้วนๆเลยครับ เป็นเด็กสาวมัธยมที่ตกกระไดพลอยโจรมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันก็สนุกดีครับ แต่ละคนก็มี character ที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะกับตัวละครอย่างจูเลียที่มีความไม่มั่นใจชัด ดูเป็นเหมือนคุณหนูเนิร์ดๆครับ กับแมตตี้ที่เป็นคุณหนูจริงๆครับ แต่ว่าลีลาห้าวกร้านสุดโลก ถ้าได้อยู่ในหนังแนว high school อาจจะออกมาน่าสนใจมากกว่าใน Madame Web จริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันจะไม่ใช่ในแบบที่ทุกคนคาดหวังว่าจะได้ดูแน่ๆ ผมเนี่ยมีบทสรุปช่วงท้ายครับสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมตัวเอง ถึงรู้สึกว่ามาดามเว็บนั้นไม่ได้แย่อย่างที่ถูกถล่ม แต่ก็เข้าใจเหมือนกันครับ ถึงความรู้สึกของคนที่ไม่พอใจหนังเรื่องนี้มากๆด้วย แต่ก่อนอื่นครับขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน และแน่นอนครับในเมื่อในงานที่ไปมาเนี่ยมีแล็ปท็อปแล้วทั้งที ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับสำหรับ Lenovo Yoga Slim 7i ครับโน้ตบุ๊กสุดบางเบา แต่มาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ Intel Ultra 7 Processor ครับจำนวน 16 core ด้วยกัน แสดงผลคมชัด ด้วยหน้าจอ OLED ที่ความละเอียด 1920 คูณ 1200 ครับ จากที่ได้สัมผัสด้วยมือของตัวเองเนี่ย ประทับใจจอของแล็ปท็อปตัวนี้มากพอสมควรครับ ในเรื่องของสีสันและก็ความคมชัด รองรับการใช้งานด้านกราฟิก หรือว่าดูหนังก็สีไม่เพี้ยนอย่างแน่นอน ตัวเครื่องอาจจะดูไม่ใหญ่มาก แต่ดีไซน์ให้ขอบจอบางครับทำให้มีขนาดหน้าจอถึง 14 นิ้วสำหรับโน้ตบุ๊กแล้วถือว่าเกินพอครับ และด้วยการ์ดจอ Intel Arc ทำให้การเล่นเกมเป็นไปได้บนแล็ปท็อปเครื่องนี้ครับ เกมอะไรต่างๆเนี่ยสบายเลย เกมระดับ Triple A ก็ยังไหวครับ รวมไปถึงความคมชัด สีสันในการรับชมภาพยนตร์ด้วย ความรู้สึกของผมที่มีต่อแล็ปท็อปจาก Lenovo เครื่องนี้เนี่ยรู้สึกพอใจมากครับ ถ้าเกิดว่าต้องการแล็ปท็อปที่มีความเครื่องเดียวจบ ดีไซน์สวยใช้งานได้หลากหลาย ที่สำคัญเลยคือมันเบามากๆครับ เวลาถือเนี่ยให้ความรู้สึกแทบจะไม่ได้แตกต่างจากการถือแท็บเล็ตเลย ถูกใจสายทำงานนอกสถานที่แน่นอนครับ ไม่ต้องปวดหลังแบกกันอีกต่อไป ที่อยู่บ้านเนี่ยก็เอาขึ้นไปใช้บนเตียงได้อย่างไม่รู้สึกอึดอัด ความยืดหยุ่น all around ครับและสบายในการใช้ทำให้ Lenovo Yoga Slim 7i นั้นเหมาะสมสำหรับการใช้งานทุกวันครับ แน่นอนมันก็มาพร้อมกับราคาที่สมเหตุสมผลด้วย ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้ครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย กระซิบว่ามีของแถมเพียบครับ สังเกตว่าตลอดการรีวิวคลิปนี้ครับมาดามเว็บเนี่ยผมจะพูดถึง trailer แล้วก็สิ่งที่ได้ดูจริงบ่อยมากๆ ทุกอย่างเนี่ยโยงไปถึงสิ่งที่กล่าวตอนต้นครับนั่นคือความคาดหวังครับมาดามเว็บเนี่ยเนื้อหนังของมันจริงๆแล้วไม่ได้เป็นไปตามขนบของหนังฮีโร่เลย หนังมันติดดินมากกว่าเดิม แล้วก็มี mechanic ที่ค่อนข้างเฉพาะทางด้วยซ้ำครับ แต่กลับถูกโปรโมทให้กลายเป็นหนังฮีโร่ฟอร์มยักษ์ ความคาดหวังของคนดูเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาต่างหาก ยังไม่นับรวมที่ว่านี่คือจักรวาลที่อยู่ในลายเดียวกันกับสไปเดอร์แมนด้วย ความคาดหวังของมันก็สูงเป็นธรรมดาครับ นึกถึงคำนี้เลยครับ The great power come with great responsibility พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง ในฐานะ spin-off มันอาจจะสอบตกจริงๆครับ แต่ในฐานะหนังหนึ่งเรื่อง ผมมองว่ามันไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราก็ไม่ค่อยได้คาดหวังเรื่องแอคชั่นเท่าไหร่อยู่แล้ว แถมยังสนใจคาสซันด้ามากๆ ก็เลยรู้สึกถูกใจกับหนังเรื่องนี้อย่างช่วยไม่ได้ครับ mechanic พลังทำออกมาได้ดี มีปมน่าสนใจที่ทำให้ดูเพลินตลอดทั้งเรื่องครับ ไม่ถูกใจแค่ CG แล้วก็ไคลแม็กซ์ของหนังแค่นั้นจริงๆ แน่นอนครับหนังเรื่องนี้ห่างไกลจากคำว่ายอดเยี่ยม แต่ผมก็มองว่ามันไม่ใช่หนังที่แย่ที่สุดแต่อย่างใดครับ ถ้านับเอาหนังฮีโร่แล้ว มันยังมีหนังฮีโร่อีกหลายเรื่องที่ผมรู้สึกแย่กว่านี้อีกหลายเท่าเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมาดามเว็บเรื่องนี้ 6.5 เต็ม 10 จากmheemovieครับ ไม่ใช่หนังที่ดูแล้วทรมาน อันที่จริงเนี่ยเปิดปีมาแค่เดือนครึ่ง ก็มีหนังที่ดูแล้วรู้สึกว่าทรมานหลายเรื่องแล้วนะครับ แต่ว่ามาดามเว็บไม่ใช่หนึ่งในนั้นสำหรับเราครับ ดูได้แต่ย้ำอีกครั้งครับมันไม่ใช่แอคชั่น ถ้าคุณดูตัวอย่างแล้วสนใจพลังของเหล่า Spider Woman อยากเห็นการฟอร์มทีมสู้กันแบบมันๆ คุณจะไม่ได้ feel นั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูตัวอย่าง แล้วรู้สึกว่าพลังของมาดามเว็บนั้นน่าสนใจ การเดจาวูนั้นส่งผลอะไรบ้าง ไปดูได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ก็เช่นเคยนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น หนังจะสนุกแค่ไหน ตาคุณตัวคุณเท่านั้นเป็นคนพิสูจน์ครับ อย่าไปฟังใคร แม้แต่ผมที่กำลังพูดอยู่ด้วยก็เช่นเดียวกันครับ ฝาก Lenovo Yoga Slim 7i เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กตัวเดียวจบ มาดามเว็บฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ